ดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ แนวสวนเกษตรนะคะ แนวโคกหนองนาโมเดลนะคะ เป็นทุ่งนาจริง ๆ เลยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สอง ไร่นะคะ ดูหลักหมุดได้เลยนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สอง ไร่นะคะนู่นนะคะนะคะ ด้านหน้าของแปลงที่ดินตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้าง แปด เมตรนะคะ ถนนสาธารณะ ตรงเข้าไปนะคะจะเป็นวัดคลองเก้านะคะ ถ้าท่านมาจากเส้นนู้นนะถนนรังสิตนครนายกก็ประมาณ สี่ กิโลนะคะ จะมาเจอวัดคลองเก้าเลี้ยวจากวัดคลองเก้าเข้ามายังแปลงที่ดินแค่ สามร้อย เมตรนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะจะทำบ้านบ้านแนวสวนเกษตรแนวโคกหนองนาโมเดล หรือทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ดีนะคะ เพราะว่าอากาศดีโอโซนดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อากาศไม่ร้อนด้วยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะสองไร่นะคะ เราขายแค่ไร่ละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ห่างน้ำไฟนะคะ เพียงแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ สามารถขยายเขตน้ำไฟเข้ามาได้เลยค่ะ เพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรนะคะ ถนนสาธารณะกว้าง แปด เมตรนะคะ ติดถนนสาธารณะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายก สี่ กิโลนะคะ อยู่ห่างจากวัดคลองเก้าแค่ สามร้อย เมตรนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ใครที่ชอบแนวสวนเกษตรนะคะ แนวโคกหนองนาโมเดลนะคะ แปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะ เพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด นะคะ แล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตนะคะ ที่ดินในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลลาไปก่อนนะคะวันนี้ค่ะ